ครับกับผมนายสุภกฤษ ดิษฐสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนชิดใจชื่นอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ที่ใช้รถ จักรยานยนต์ทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเรียน ระดับชั้นมัธยมเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักนะครับที่จะต้องระมัดระวังมากเป็นกรณีพิเศษเพราะใช้รถจักรยานยนต์กันค่อนข้างมาก การสวมหมวกนิรภัย จะช่วย ลดและป้องกันอุบัติเหตุ อันเกิดจากการใช้รถ ได้ ค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าจาก เหตุการณ์ที่เกิดนั้นผู้ที่สวมใส่ หมวกกันน็อก จะมีโอกาสรอดชีวิตอันเกิดจากอุบัติเหตุได้ อย่างดี แต่ผู้ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก เหตุเกิดส่วนใหญ่ ไม่ตายก็อาการโคม่า ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์ทุกครั้งให้สวมหมวกนิรภัยครับ